สวัสดีครับ หัวข้อนี้เราจะมาพูดเรื่องของการแก้ไขข้อความนะครับ บนรูปร่างเราจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนเปิดไฟล์เดิมขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ เรามีวิธีการแก้ไขอย่างไร ก็คือให้นักเรียนคลิก นะครับ คลิกขวาบนรูปร่าง จากนั้นก็เลือกคำว่า Edit Text หรือว่าแก้ไขข้อความตรงนี้ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์คำว่าแอปส่งเสริมการเรียนรู้นะครับตรงนี้เข้าไป ซึ่งตรงนี้คุณครูก็ได้ ทำไว้แล้วนะครับ จากนั้นนักเรียนก็พอนักเรียนพิมพ์เสร็จนะครับ ให้นักเรียนไปปรับลักษณะของข้อความไปที่เมนู Home ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้นักเรียนเลือกขนาดของข้อความว่าจะเอาประมาณเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นเอาประมาณสัก 36 ประมาณนี้ หรือขนาดของฟอนต์รูปแบบของฟอนต์นะครับ เราจะเอาแบบไหนเราก็เลือกเอาได้ยกตัวอย่างเช่นก็มี นะครับขนาดของรูปแบบของฟอนต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหรือว่าใส่สีนะครับ เราจะใส่สีอะไรล่ะ ใส่สีนี้ก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการเข้าไปแก้ไขข้อความและกำหนดขนาดของข้อความนะครับ เดี๋ยวข้อต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะทำหัวข้อเรื่องอะไร ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงการกำหนดสีนะครับให้กับรูปร่าง ว่าเราจะกำหนดสีให้กับรูปร่างได้อย่างไร ให้นักเรียนเปิดงานเดิมขึ้นมาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม ให้นักเรียนคลิกตรงรูปร่าง ตรงนี้นะครับ แล้วก็นักเรียนก็ไปที่ Shape Format เนาะ จากนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมี ถังสีอยู่นะครับ นักเรียนสามารถที่จะเลือกได้ว่านักเรียนจะเอาสีอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจเป็นสีเขียวก็ได้อย่างเงี้ย หรือสีอื่นก็ได้ที่เราต้องการที่จะนะครับ เพิ่มเข้าไปเช่นสีแดงนะครับ พอเราใส่เสร็จปั๊บ นะครับ ถ้าเราไม่เอาเส้นขอบนะครับ นักเรียนสังเกตว่าเส้นขอบจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกตรง Shape Outline นะครับ เลือก No Outline ก็คือไม่มีการใส่เส้นขอบนะครับ เส้นขอบก็จะหายไปนะครับ เนี่ยคือวิธีการกำหนด สีให้กับรูปร่าง แล้วก็เส้นขอบให้กับรูปร่างครับ เดี๋ยวยังไงหัวข้อต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะทำเรื่องอะไร ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงการกำหนดเอฟเฟกต์ให้กับรูปร่างนะครับ ว่ามีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็คลิกที่ รูปร่างที่เราต้องการที่จะกำหนดนะครับจากนั้นก็ไปที่ Shape Format นะครับนักเรียนจะเห็นว่าเราจะมี Shape Effect ตรงนี้เนาะนักเรียนก็เลือกว่าจะเอาเอฟเฟกต์แบบไหนบ้างซึ่งในตัวอย่างเนี้ยนะครับครูก็จะขอยกตัวอย่างว่าถ้าต้องการที่จะใส่เอฟเฟกต์ลองดูสักตัวอย่างหนึ่งนะเช่น ตัวเนี้ยนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือถ้าเราไม่พอใจเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนอย่างอื่นได้เช่นแบบนี้นะครับหรือแบบไหนก็ได้ที่ นักเรียนต้องการที่ จะออกแบบแอปขึ้นมายกตัวอย่างเช่นครูอาจจะทำแบบนี้นะครับก็ได้ นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับในการออกแบบแอปพลิเคชันหรือการใส่เอฟเฟกต์ให้กับแอปพลิเคชันว่าต้องการที่จะให้ทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะทำหัวข้อเรื่องอะไร ส่วนหัวข้อนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการค้นหาข้อมูลหรือค้นหารูปภาพบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ามีวิธีการค้นหาอย่างไรบ้างก่อนอื่นเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับไปเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมาครับแล้วก็ ให้เราพิมพ์คำค้นหาว่ารูป นะครับเช่นนะครับรูปนักเรียน เป็นรูปนักเรียนการ์ตูนเนาะเราก็คลิกเข้าไปแล้วก็ enter นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นว่าจะมีรูปของนักเรียนขึ้นมานักเรียนสามารถที่จะคลิกตรง Image ได้ตรงนี้ครับ จากนั้นนักเรียนก็ทำการเลือกว่านักเรียนจะเอา รูปของการ์ตูนมาใส่ได้อย่างไรเช่นเอารูปนี้นะครับการ์ตูนตรงนี้เข้าไป เราคลิกไปนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเขาจะมีลิขสิทธิ์ของรูปภาพอยู่นะครับ พยายามนะครับว่าถ้ามี background ที่เป็นพื้นหลังอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นลิขสิทธิ์ของเขานะครับเราก็อาจจะเอาตัวอื่นก็ได้เช่นตัวนี้นะครับพอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับหรือว่าตัวอื่นนะครับที่จะมาใส่ในแอปเราเราก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก คัดลอกรูปนะครับนะคัดลอกรูปจากนั้นเราก็ไปที่ PowerPoint ของเรานะครับแล้วเราก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกตัวแรกนะครับวางลงไป นะครับเอาใหม่นะครับ คลิกวางลงไปตัวที่2นะตัวที่2ครับ เราก็จะได้ละนี่คือ การนะครับ การใส่รูปภาพหรือการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปเรามาดูว่าถ้าเราจะทำแอปขึ้นมา1แอปโดย PowerPoint จะต้องทำอย่างไร ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้นะครับถึงครูจะ มาบอกวิธีการ บันทึกข้อมูลนะครับ ว่าเราจะบันทึกข้อมูลได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยให้พวกเราเปิด ไฟล์งานเดิมขึ้นมาที่เราได้ทำการสร้างไปแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Save As นะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Browse นะครับ Browse จากนั้นนะครับให้นักเรียนไปคลิกที่ไดรฟ์ D แล้วก็ไปหาแฟ้มงานนะครับที่ชื่อว่า แฟ้ม นะครับแฟ้มสะสมผลงานวิชาไอทีม.1-1 ภาคเรียนที่2นะครับ4ก็คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับชื่อไฟล์ว่าเป็นการออกแบบแอป นะครับการออกแบบแอป จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Save ครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการเซฟไฟล์งานครับเดี๋ยวยังไง นะครับชั่วโมงหน้าเรามาดูกันว่าเราจะทำข้อเรื่องอะไร ครับ